เด็กๆคะวันนี้คุณครูจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเอามารวมกัน เด็กๆรู้จักการเอามารวมกันไหมคะ อย่างเช่นถ้าเด็กๆมีของอย่างหนึ่ง แล้วเด็กๆก็เอาไปรวมกับอีกอย่างหนึ่ง จำนวนของของจะเป็นยังไงคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมเอาอย่างเช่นในรูปนี้นะคะคุณครูก็มีภาพทราย2กองเด็กๆเคยเล่นทรายไหมลูก สมมติว่าเรามีทรายอยู่2กองเนี้ยถ้าคุณครูเอาทราย2กองเนี้ยมาเทรวมกัน กองทรายมันจะเป็นยังไงคะ มันก็จะเป็นกองทรายที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมจำนวนของทรายมันก็เยอะขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาดูถึง กล้วยบ้างเราเปลี่ยนทรายเป็นกล้วยนะ ถ้าคุณครูมีกล้วย1ลูก แล้วคุณครูก็ไปเอามาเพิ่มอีก1ลูก คุณครูเอากล้วย1ลูกนี้กับ1ลูกนี้มารวมกัน มานับรวมกันเลย คุณครูจะมีกล้วยทั้งหมดกี่ลูกคะ คุณครูก็จะมีกล้วยทั้งหมด2ลูกเนาะเนี่ยเหมือนภาพข้างล่างเลยเห็นไหมคะพอเอามารวมกันแล้วก็กลายเป็น2ลูก เอามาต่อไปต่อไป ถ้าคุณครูมีกล้วยอยู่2ลูก แล้วคุณครูก็ไปเอามาเพิ่มอีก1ลูก คุณครูจะมีกล้วยทั้งหมดกี่ลูกนะ ลองนับรวมดูซิ กลายเป็น3ลูกใช่ไหมพอรับเอา2กองมารวมกันก็กลายเป็น2เป็น3เนาะอ้าวต่อต่อต่อ ถ้าคุณครูมีกล้วย3ลูก แล้วคุณครูก็เอามาเพิ่มอีก1ลูก จะเป็นเท่าไหร่คะ ก็จะกลายเป็น4คุณครูก็มีกล้วยเพิ่มขึ้นมาแล้ว อ้าวต่อนะถ้าคุณครูไปเอากล้วยมาเพิ่มอีกนะ จากที่คุณครูมีกล้วยอยู่4ลูกใช่ไหมคุณครูก็ไปเอาเพิ่มอีก1ลูก อ้าวพอนับรวมกันแล้วคุณครูจะมีกล้วยเท่าไหร่ คุณครูก็จะได้กล้วยเพิ่มมาเป็น5ลูกค่ะนี่คือการนับเพิ่มนับรวมนะคะเด็กๆเด็กๆลองเล่นดูที่บ้านนะคะเอาของมา1อย่างมารวมกับอีก1อย่างแล้วจะเป็นของจำนวนเท่าไหร่เอาของมา2อย่างรวมกับอีก1อย่างเอ๊ะมันจะกลายเป็นเท่าไหร่นะลองเล่นดูนะคะ